สวัสดียามเย็นครับ หมูยิ้มป่าลั่น พามาดักกบเหมือนเดิมครับ เหยื่อลูกปลาหมอ วันนี้มาเจ็ดหลังนะครับ ไปตามหาไอ้ลูกที่ว่าหลงอะ นี่ใบนี้นี่ <laughs> ไม่เข้าถุงกับเขา เสียเวลาขับรถไปเป็น 10 โลเลย เพื่อลอบใบเดียว เดี๋ยวจะลงตามนี้นะครับ สักหลังสองหลัง ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า น้ำนิ่งจัง เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันอีกทีตอนเช้า วันนี้ไม่หวังผลเท่าไหร่นะครับ เทสหมายไปในตัว กับเหยื่อตัวนี้ แต่ถ้าเป็นเหยื่อมีกลิ่นแล้วเรียบร้อย นี่มันติดถนนนี่ นี่เมื่อคลิปที่แล้ว <laughs> เมื่อคลิปที่แล้วที่เห็นวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนเช้ามืด ถ้าเหยื่อมีกลิ่นแล้วก็เรียบร้อย ลุยกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ 6 โมง 35 ลุยเลยดีกว่า สองหลัง ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้หลังหนึ่ง แล้วก็นู่นหลังหนึ่ง โอ้ ดูทางลงเอาครับ ดูทางลง หลังแรกกันเลย ลุ้นกันหน่อย เสียงปลาหรือเสียงกบเอ่ย นั่นแน่ กบหน้านี้มันเงียบดีครับ <laughs> มันไม่ค่อยดิ้นดิ รอบนี้กินปลาไปหนึ่งตัว กินปลาไปหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวสองตัว จำไม่ได้ว่าใส่ปลาไว้กี่ตัว เดินลัดเลย ไปได้ปะก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้โห น้ำลึกไปเนี่ย มาผิดทางปะก็ไม่รู้ ดูนะครับ เห็นรอบนะ ตรงนับ รอดขโมย รอดหมา เพราะว่าเหยื่อไม่มีกลิ่น เงียบจัง เงียบจัง เห็นแต่ปลา เห็นปลา เห็นแต่ปลา โอ้ย ประเทศไทย กบอนุบาล โธ่ มันเลิกนมยังเนี่ย น้อยหนึ่ง ตัวน้อยก็ตัวน้อย โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกันเลย ผมต้องขอเวลาเดินขึ้นทางบนนี้ก่อน โอ้ รถจอดอยู่นู่น ยังไม่แจ้งดีนะครับ ติดตาม โอเคครับ มาถึงหมายที่สองแล้วครับ หมายที่สองก็ไปลุ้นกันเลย อีกแล้ว อะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย ผมเป็นคนเดินเร็วนะครับ ภาพอาจจะกระแทกกระเทือนหน่อยนะครับ พยายามเดินช้าแล้วมันเดินไม่ได้ อะไรอยู่ตรงนี้ เอา เอา เห็นไหมครับ อะไร สองแต้มแล้ว เดี๋ยว ขอแบกดูก่อน อ้าว ตายเฉยเลย เจ้าเป็นอะไรตาย เดี๋ยวครับ หลังนี้ผมต้องขอขัดงาครับ หยุดวิดีโอไว้ก่อน ไม่งั้นมันออกครับ เพราะว่างาตัวนี้มันเปิดได้นะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกันเลย ถึงนะครับ หลังต่อมา มีแต้มไหม หมายที่สวยนะครับ เห็นไหมครับ หมายสวยมากเลย ไม่มี อ่ะ ปล่อยนะ ปล่อยปลาไปเลย ไปหลังต่อไป หลังต่อไป เดินตรงไหนเนี่ย โอ้ย ไม้ทิ่มอก นี่นะครับ คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเราลงตรงนี้นะครับ ลงจากข้างบนมาเนี่ย ได้ไปตัวนึงอะ หลังแรกเลย อยู่นี่ อยู่นี่ ไม่มีตัวครับ โอเคเนาะ ปล่อยไป ไป อยู่เวียงอยู่วัง ใส่รอบปั๊บ จะติดอยู่แต่แอ่งริมๆ นะครับ แอ่งริมๆ โป่งน้ำริมๆ ข้างในไม่ติด ผมลืมแล้ว ดักที่กว้างแบบมีหญ้าสูงๆ มันข้อเสียมันอย่างนี้แหละ จำไม่ค่อยได้ นี่น่าจะใช่ มีรอยลื่นๆ หรือรอยใครมาเก็บรอบให้กันไม่รู้ รอบอยู่ มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ โอ้ จะใส่ลูกปลาไว้เพียบเลย ห้าตัว ปล่อยครับ ปล่อยปลาปีใหม่ <laughs> นี่คลิปส่งท้ายปีเก่า แต่เราไม่รู้ว่าจะตัดต่อทันไหม วันนี้เป็นวันที่ 31 นะครับ 31 ธันวา 64 เดี๋ยวจะต้องไปธุระอีก เห็นไหมครับ ฝายกว้างๆ น่ามีตัวนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่มีตัว เออ อีหลังนี้ใส่ลูกปลาไว้เยอะนะเนี่ย ออกได้ไงวะ ไม่หมานเลย สรุปแล้วดักด้านในไม่หมาน รอยใครมาทำซุ่มทำห้างยิงปลา เดี๋ยว สรุปผลงานก็คือ นี่แหละครับ ได้แค่นี้แหละ โอเคครับ ติดตามรับชมคลิปกันในคลิปต่อๆ ไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ ทิ้งท้ายด้วยวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ